เดี๋ยวนี้จะพาไป เที่ยวตลาดแปดริ้วกันเนาะแต่ไปผมไปซื้อของสี่อย่างนะฮะ อ่าซื้อเฉาก๊วยซื้อ ก๋วยจั๊บนะฮะซื้อพริกแกงแล้วก็ อ่า อ่าข้าวเหนียวสังขยา ฮะไปเดี๋ยวเราจะพาไปครับ ตอนนี้เรากำลังจะออกจากหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้ผมมาถึงตลาดบางบัวเนาะเดี๋ยวเข้าไปซื้อ อ่าเฉาก๊วยกันครับไป วันนี้ไม่ขาย โอ้ผิดหวังอีกแล้วฮะ เฉาก๊วยไม่ขาย เฉาก๊วยไม่ขายนะวันนี้งดไม่รู้ว่าสงสัยปิดศาสตร์จีนพักผ่อนฮะ เดี๋ยวไปซื้อก๋วยจั๊บครับไป ตลาดบางบัวยามเช้าก็อย่างเงี้ย ก็ คนก็หนาแน่นหน่อยคึกคักหน่อยนะครับ ก๋วยจั๊บจะขายไหมเนาะ ถ้าก๋วยจั๊บก็ไม่ขายด้วย ถ้าก๋วยจั๊บไม่ขายด้วยฮะ <laughs> ผิดหวังอีกแล้ว อ้าวโอ้ทำไงต่ออ่าเดี๋ยวไปดูสังขยามายังไม่รู้ นะฮะ ก๋วยจั๊บจะอยู่ตรงนี้นะฮะอยู่ตรง ตลาดบ่อบัวนี่แหละนะหน้าที่กำลังก่อสร้างเนี่ยตรงมุมนะฮะในส่วนของ ตลาดทรัพย์สินเนาะ ก็ ก็ตอนนี้ก็นะสภาพ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ กำลัง ผ่าน ถนนชุมพลมาทางตลาดบ่อบัว เดี๋ยวจะไปต่อข้าวหลามนะครับ อ่าไม่ผิดหวังครับ ไม่รู้ว่าเออเขาจะเออขนมปังสังขยา ไม่ใช่ขนมปัง เออใช่ใช่ขนมปังสังขยาเนาะเขาจะมาส่งยัง ข้าวเหนียวสังขยาสินะฮะ เขาจะมาส่งยังก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องเข้าไปดูก่อนฮะร้านเขาจะอยู่ นะฮะข้างหลังผมนี่เองนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ สังขยามาส่งหรือยังเอ่ย ยัง
ก็จะ
อ๋อเหรอครับ
เอาอะไรคะ
ขนม ไม่ไม่ใช่เอ่อข้าวเหนียวสังขยาสงสัยจะยังไม่มา <laughs> ไม่มาขาย
เอาอะไร
ข้าวเหนียวสังขยา
ไม่มี
ไม่มี
มีแค่นี้
เออมีแค่นี้เอง
เขาไม่ได้ทำ
โอเคครับ ผิดหวังเลยไปสี่ที่ไม่มาไม่มีสักอย่าง <laughs> อดครับวันนี้ ไม่ได้ของสักอย่างเดียว นะฮะครูวิมลคง น่าผิดหวังนะดูเลยอ่ะ ไม่เป็นไร นะครับวันนี้ ไม่ได้พรุ่งนี้ก็มาซื้อใหม่ครับ โอเคกลับบ้านดีกว่า <laughs> กลับบ้านดีกว่าครับ ข้าวเหนียวสังขยายังไม่มาเหรอ
อ๋อยังเออช่วงนี้
สายสาย
พอดีมันสาย ไอ้ตัวเขาค่อยออกมา
อ๋อครับ ขอบคุณครับ
ก็ขายเองเนี่ยไม่ได้ขายว่า ได้เลย
เออ
ขายเลยหน่อย
อ๋อ เออ
หาไม่เจอ
เอ่อพอดีคนขายเดินมาเนาะ ก็ ผิดหวังก็คือตอนเนี้ยมันอยู่ในเทศกาลเพิ่งเพิ่งศาสตร์จีนไปเมื่อวาน นะคน คนทำเขาก็เลยเลยงดทำแล้วก็งดส่ง นะ อ่าเป็นว่า อาจจะเป็นพรุ่งนี้มะรืนนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะอ่าเมื่อกี้ ป้าเจ้าของร้านเขาว่า โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา อ่ามาซื้อวันหลังครับ วันนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวกลับบ้านก่อน <laughs> บ๊ายบาย